สนับสนุนโดยเผาซูเปอร์ สะอาดขึ้นฆ่าเชื้อไวรัส 99.99%ดี ครบ คุ้มเวอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่คมชัดลึกบันเทิงอยู่กับเราสองคนเช่นเคยดิฉันปริมมุกระวีและคุณฟีรัศนนท์ค่ะ
ถูกต้องเลยครับผมในรายการ Nation ทันข่าวเที่ยงนะฮะกลับมาอัปเดตความบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 18 กัน
ค่ะ
วันนี้เนี่ยขอเริ่มเอาใจสายมูกันสักหน่อย
อื
ต้องไม่พลาดนะฮะสำหรับข่าวนี้เลย
ม
เรากำลังพูดถึงคุณเก่งทัชยะที่อยู่ดีๆปุ๊บเนี่ยแฟนๆนะฮะเข้าไปส่อง
ค่ะ ค่ะ
TikTok เขานะฮะแล้วก็ไปเจอไปส่องเอาสร้อยคอ
โอ
ว่าเอ๊ะอะไรนะที่ห้อยอยู่ที่คอนะครับสรุปว่าคุณเก่งเนี่ยก็เปิดใจกับทีมงานคมชัดลึกของเราฮะบอกว่าสิ่งที่ห้อยคออยู่เนี่ยนั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณและก็พระพิฆเนศนั่นเองนะฮะไปดูที่ไปที่มาสักหน่อยครับผมโดยหนุ่มเก่งเนี่ยได้เปิดใจกับทีมงานของเรานะฮะบอกว่าสิ่งที่ห้อยคอก็คือองค์พระพิฆเนศและก็ด้านหลังนั้นเป็นท้าวกุเวรหรือว่าท้าวเวสสุวรรณของอาจารย์เชียงนั่นเองครับผมซึ่งคุณเก่งบอกครับว่าตอนนี้เนี่ยอายุถ้าประมาณรวมก็ประมาณสัก800
้ ค่ะ ค่ะ
ปีครับ
พระห้อยคอซึ่งวันนี้ก็ใส่มาด้วยมีมานี่ไง ข้างหน้าเป็นพระกุนะข้างหน้าเป็นพระพิฆเนศข้างหลังเป็นท้าวกุเวหรือท้าวเวสสุวรรณเป็นของอาจารย์เชียงนะครับอาจารย์เชียงมอบให้เป็นของขวัญก็ตั้งแต่ห้อยมาก็ปังมากๆแล้วห้อยตลอดดูไม่ว่าจะแฟชั่นขนาดไหน <laughs> ก็จะต้อง โอ้ก็ต้องให้พระเป็นของโบราณเลยแล้วก็พกติดตัวขึ้นเวทีก็ใช้องค์นี้ตลอดก็เรื่องความสำเร็จเนาะองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีทองเนาะถ้าเราสังเกตได้ว่าตามวัดต่างๆเนี่ยที่ไหนที่ให้จัดบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะขึ้นทุกๆวัดเลยเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ โรคภัยต่างๆด้วยกับช่วงสถานการณ์ช่วงนี้เป็นโควิดเนาะดังนั้นก็เหมาะยิ่งๆสำหรับยุคสมัยนี้นะครับเขาว่า800นะ
800 ปี
ใช่ก็ใส่เวลาใส่ไปต่างประเทศขอพรต่างๆเหมือนกับองค์พ่ออยู่กับเราตลอดเวลาแล้วก็ไปถ่ายรายการต่างๆบางทีบอกว่าขึ้นไปกับลูกนะองค์พ่อก็อยู่กับเราแล้วแบบ feel เรามันได้นะครับก็อยากให้ลองบูชาท้าวเวสสุวรรณดูนะครับเนี่ยแหวนมันก็ใส่ท้าวเวสสุวรรณเห็นไหม
โอ้โหเป็นไงล่ะ
โอ้โหจึงมากพี่ฟีแต่คนนี้ค่ะเรายังอยู่กันที่สายมูเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบไหว้พระทำบุญเป็นอย่างมากนั่นก็คือคุณกะละแมพัชรศรีค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยทำบุญกฐินถึง30
อ่า ครับผม ครับ
ล้าน
โอ้โห
โอ้เพราะเขาเนี่ยเดินทางไปขอพรค่ะจากไอ้ไข่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองจะเป็นยังไงนะคะไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ครับ
เราว่าในแง่ของการไปทำบุญต่างๆเนี่ยมันช่วยให้จิตใจเราอ่ะมัน มีความสุขแจ่มใสเบิกบานเนาะเวลาแล้วเราได้ทำทานเนี่ยมันคือการได้สละทรัพย์สละความตระหนี่ถี่เหนียวของเรา2คือเวลาไปสถานที่เหล่านี้แล้วสบายใจ3คือเวลาที่เราจะอธิษฐาน เวลาอธิษฐานเนี่ยทุกคนต้องพูดเรื่องดีอยู่แล้วถูกปะดังนั้นเนี่ยเมื่อเราขออย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกในหลาย ๆ ที่มันได้ช่วยในการที่เราตอกย้ำเป้าหมายของตัวเอง เพื่อให้เป็นแรงผลักดันในการที่เราจะลงมือทำต้องลงมือทำด้วยนะย้ำนะคะว่านอกจากขอแล้วเนี่ยเราก็ต้องลงมือทำให้เต็มที่เพราะวันหนึ่งที่เราได้สิ่งดีๆเข้ามาเราจะได้รู้ว่าเอ้ยเพราะเราอะทำเต็มที่ด้วยเราคู่ควรกับสิ่งสิ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นกฐินวัดป่านาคนิมิตรนะคะจังหวัดสกลนครก็คือ เงินทำบุญกฐินเนี่ยจะไปสร้างพระมหาเจดีย์มหาธาตุเจดีย์นะคะซึ่งก็จะบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างเช่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลวงตามหาบัวอย่างเงี้ยค่ะสายภาคอีสานนะคะก็เลยจริงๆแล้วอะค่ะมี คนที่ร่วมทำบุญเยอะมากๆนะคะพ่อแม่พี่น้องที่บอกบุญกันทางโซเชียลมีเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อนฝูงครูบาอาจารย์ก็ทำกันเยอะมากจนได้ปัจจัยใน มูลค่า30 ล้านอย่างที่ได้ดูในข่าวไป
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อและก็สายมูนะคะคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับผมแต่ตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมนั้นยังคงสามารถร่วมสนุกกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 18 ของเราได้นะฮะ
ค่ะ
ในส่วนของ Popular Vote นั่นเองนะครับผมที่สามารถโหวตกันได้ผ่านทาง 3 ช่องทางหลักที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้เลยนะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 มีนาคม และก็วันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับผมไปทราบกันว่าใครจะคว้ารางวัลไปครองครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนและทีมงานแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ